สิงหาพาแม่เที่ยวสมุทรปราการ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานฉะเชิงเทราขอเชิญพาครอบครัวและคุณแม่มาเที่ยวสมุทรปราการ ซื้อบัตรเข้าชมเมืองโบราณ พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณ หรือฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการที่ไหนก็ได้หนึ่งใบ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานฉะเชิงเทราใจดี แถมให้อีกหนึ่งใบไปเลยจ้า เพียงนำใบเสร็จรับเงินค่าอาหารจากร้านอาหารและคาเฟ่ในจังหวัดสมุทรปราการ มาแสดงที่เคาน์เตอร์ขายบัตรเข้าชมที่เมืองโบราณ พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณ ฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการ รับสิทธิ์ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไปเลย คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เงื่อนไขระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใช้สิทธิ์ได้เฉพาะนักท่องเที่ยวชาวไทยเท่านั้น นำใบเสร็จรับเงินค่าอาหารจากร้านอาหารและคาเฟ่ในจังหวัดสมุทรปราการ ร้านใดก็ได้ภายในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยอดเงินจำนวนตั้งแต่ ห้าร้อย บาทขึ้นไป หนึ่งใบเสร็จต่อ หนึ่งสิทธิ์เท่านั้น ลงทะเบียนใช้สิทธิ์ผ่าน คิว อาร์ Code ของททท.สำนักงานฉะเชิงเทราได้ที่จุดจำหน่ายบัตรของแต่ละสถานที่ เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีโชคชั้นที่สองรออยู่ ลุ้นรับของที่ระลึกจากททท.สำนักงานฉะเชิงเทรา กระเป๋าผ้า หมวกแก๊ป ร่มพกพา ร่มพับเล็ก แมสผ้าไหม กระเป๋าสะพายข้าง และกางเกงลายอัตลักษณ์จังหวัดสมุทรปราการง่ายๆดังนี้ เพียงกดถูกใจเพจการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานฉะเชิงเทราโพสต์รูปคู่คุณแม่ในแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดสมุทรปราการที่ไหนก็ได้ ลงในช่องคอมเมนต์ของโพสต์นี้ พร้อมคอมเมนต์บรรยายความรู้สึกความประทับใจที่ได้มาท่องเที่ยวในจังหวัดสมุทรปราการ กดแชร์โพสต์นี้ไปที่หน้า เฟซบุ๊ก ของตัวเอง ติดแฮชแท็ก ททท.สำนักงานฉะเชิงเทรา แฮชแท็ก สิงหาพาแม่เที่ยวสมุทรปราการ ประกาศรายชื่อผู้ได้รับของที่ระลึก วันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ททท.สำนักงานฉะเชิงเทราจะดำเนินการจัดส่งของที่ระลึกให้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น จัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานฉะเชิงเทราร่วมกับเมืองโบราณ พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณ ฟาร์มจระเข้ และสวนสัตว์สมุทรปราการ อย่าลืมพาครอบครัวและคุณแม่มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ แล้วพบกัน